สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคน วันนี้มาพ้อกับยายดากับช่องยายดาพาเพลินอีกแล้วค่ะ วันนี้ยายดาจะแจกสูตรทอดมันปลากรายค่ะทุกคน วันนี้ยายดา จะพาทุกคนมาทำ เมนู ทอดมันปลากรายค่ะทุกคน แจกสูตรสะซ่ายเลยพี่น้องมื้อนี้ สูตรทำกินทำขายได้เลยค่ะ เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ยายดา ทำขายอยู่ประจำเนาะ ไปค่ะทุกคนไปดูส่วนผสม และวิธีการทำทอดมันปลากรายของเราค่ะทุกคน ส่วนผสมในการเฮ็ดทอดมันปลากรายของเฮาค่ะทุกคน ก็จะมี ใบมะกรูดเนาะ สูตรนี้ยายดาจะใส่ข้าวโพด ลงไปนำเพื่อ เพิ่ม ความหวานตามธรรมชาติในทอดมันเฮาเนาะ ก็จะมีเนื้อปลากรายเนื้อปลากรายบด ที่เขาขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนี่มีค่ะสามารถหาซื้อได้ ก็จะมีเครื่องปรุงเฮาก็จะมี ผงปรุงรสอูมามินิดหน่อย แล้วแต่ความชอบเลยค่ะเฮาสิใส่บ่ใส่ก็ได้ ก็จะมี ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ พริกแกงเผ็ด พริกแกงเผ็ดแบบ บดหยาบเนาะ ตามร้านขายพริกแกงทั่วไปก็สิมีค่ะสามารถหาซื้อได้ ก็สิใส่เฮาก็จะมี ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่เฮาก็จะมา หั่น แบบว่า ชิ้นเล็กๆเนาะจั่งสิมาใส่ลงไปค่ะ จะไปเตรียม วัตถุดิบหั่นถั่วหั่นหยังเฮาลง ค่ะเฮาก็จะมาลงมือหั่นถั่วฝักยาว เตรียม เครื่องของ ทอดมันปลากรายของเฮาค่ะ ลักษณะการหั่นก็คือสิหั่นแบบ หั่นบางๆค่ะ หั่นบางๆ ค่ะหลังจากที่เราหั่นถั่วฝักยาวเสร็จแล้วนี่ เราก็จะพักไว้ก่อน ก็จะมาทำการหั่นใบมะกรูด ใบมะกรูดเนี่ยเราต้องหั่นฝอยๆ ค่ะใบมะกรูดนี่หั่นฝอยนี่เราก็บ่จำเป็นต้องใส่หลายนะคะ เพราะว่า เกิดว่าเราใส่หลายใส่เยอะเกินไปนี่มันจะทำให้ทอดมันเรานี่ เสียรสชาติได้ เพราะว่ามันจะทำให้ทอดมันของเรานี่ มีรสชาติขมไหมคะ เราก็ใส่ เล็กน้อยเพื่อความหอมเพื่อดับกลิ่นคาวของปลาแค่นั้น ค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าพอแล้วค่ะทุกคน ค่ะหลังจากที่เราเตรียมใบมะกรูดและถั่วฝักยาวเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมชามผสมขนาดใหญ่ค่ะ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไป ก็จะมาใส่ พริกแกงเผ็ดค่ะ พริกแกงเผ็ดนี่ประมาณ3ขีดค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงอูมามิ ไข่ไก่ ไข่ไก่นี่ ใส่2ฟอง ใส่ไข่ไก่2ฟองค่ะทุกคน ก็จะคน พริกแกง ที่เราผสมไว้นี่ให้เขา เข้ากันดี หลังจากนั้นเราก็ยังสิใส่เนื้อ ปลากรายลงไปค่ะ หลังจากที่คลุกเคล้าพริกแกงเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะทุกคน ใบมะกรูด ตามด้วยเนื้อปลากรายค่ะ สูตรนี้ยายดาใส่เนื้อปลา1กิโล เนื้อปลา1กิโลกรัมค่ะทุกคน เนื้อปลากราย1กิโลกรัม หลังจากนั้นเราก็จะคลุกเคล้า เนื้อปลากับพริกแกงของเราให้เข้ากัน อันดับสุดท้ายเราก็สิมาใส่ถั่วฝักยาวและข้าวโพดตามทีหลังค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเครื่องพริกแกงกับเนื้อปลาเข้ากันดีแล้วนี่ เราก็จะมาใส่ถั่ว ถั่วหั่นบางลงไป ใส่ถั่วลงไป เพราะว่าสูตรนี้ สูตรของยายดาที่เฮ็ดนี่ ยายดาสิบ่ใส่แป้งผสมเลย เพราะว่าเนื้อปลาเขาก็มีความเหนียวอยู่แล้วเนาะ เราจะบ่ใส่แป้ง เพราะว่าการที่เราใส่แป้งเข้าไปก็อาจจะทำให้ทอดมันนี่เราเสียรสชาติได้เนาะค่ะทุกคน เพราะว่าสูตรยายดาเฮ็ดขายนี่ ยายดาบ่ใส่แป้ง บ่ผสมแป้งเลย ถ้าเกิดว่าบางคนบ่ใส่ใบมะกรูด เราก็ดัดแปลงสามารถใส่ใบโหระพาก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ยายดาลืมซื้อมา ก็เลยได้ใส่ใบมะกรูด ก็เลยบ่มีใบโหระพา เพราะว่าปกติก็ใส่ใบโหระพาเพิ่มความหอมของทอดมันเราไปนำ เราใส่ถั่วลงไปแล้วเราก็สิคลุกเคล้าถั่วกับเนื้อปลาของเราให้เขาเข้ากันอีกรอบค่ะ ข้าวโพดหวานที่เราเตรียมไว้ เราก็จะมาฝานลงไป การที่เราใส่ข้าวโพดลงไปนี่ เป็นการเพิ่มความหวานโดยธรรมชาติให้ทอดมันของเราเนาะค่ะทุกคน หรือว่าเราจะดัดแปลงสามารถใส่แครอทก็ได้ ก็จะคลุกเคล้าถั่วกับข้าวโพดของเรานี่เข้ากันกับทอดมันค่ะทุกคน หลังจากที่ยายดาคลุกเคล้าถั่วแล้วก็ข้าวโพดให้เข้ากันดีกับเนื้อปลาเราแล้ว หน้าตาสีสันเขาก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ เราจะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วค่อยมาทำการทอด เพราะว่าการที่เราไปแช่ตู้เย็นไว้นี่ มันจะเพิ่มความเหนียวความหนึบให้ทอดมันของเรา นี่คืออีกเคล็ดลับหนึ่งของการทำให้ทอดมันเราเหนียวหนึบ โดยที่เราบ่ต้องใส่แป้งผสมเลยค่ะทุกคน ที่ใส่ เราจะไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็อีกเคล็ดลับตัวหนึ่งก็คือ เฮานี่บ่จำเป็นต้องใส่เกลือ หรือว่าใส่ส่วนผสมเครื่องปรุงที่มีรสเค็มจนเกินไป เพราะว่าในพริกแกงของเฮานี่ มันก็มีความเค็มอยู่แล้วเนาะ พริกแกงที่เฮาซื้อมาตามท้องตลาดนี่ มันมีความเค็มอยู่แล้ว เฮาก็จะมาเพิ่มความหวานจากน้ำตาลนิดหน่อย ซีอิ๊วขาวก็เพิ่มความหอมนิดหน่อยค่ะ ก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เกิดว่ามักกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยายดาและช่องยายดาพาเพลินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายดาขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ